สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับนำสมาชิกนะครับมาดู ขั้นตอนการ ชำแหละกล้วยนะครับ หลังจากที่เราได้ตัดกล้วยนะครับ โดยเลือก เอ่อเครือที่เหมาะสมนะครับ นั่นก็คือถ้าเป็นในเรื่องของการส่งตลาดก็จะใช้อยู่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ ผลนะครับ หลังจากที่เราตัดแล้วก็ ลำเลียง ใส่เรือนะครับ แล้วก็ออกมายัง สถานที่ชำแหละนะครับ ซึ่งปกติแล้วนะครับก็จะทำกันง่าย ๆนะครับ อันนี้คือการชำแหละทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะ นำบรรจุตะกร้านะครับ ส่ง ตลาดต่อไปนะครับ ครับหลังจากนี้นะครับเมื่อเรา เอาเครือกล้วยครับลงน้ำจากเรือแล้วนะครับ เราก็ มาทำการตัดแต่งเบื้องต้นนะครับ นี่คือวิธีการชำแหละนะครับ ชำแหละกล้วยนะครับ จากเครือนะครับให้เป็นหวีนะครับ อันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามอยู่ก็ อย่าเพิ่งซิ่งนะครับ เอาให้แบบว่า ให้ชำนาญก่อนนะครับ ค่อยทำเร็วนะครับ ไม่ฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวจะโดนหวีกล้วย ผลกล้วยเสียหายนะครับ แปลงนี้ก็ถือว่ากล้วยใช้ได้เลยนะครับ มีจำนวนหวีต่อเครือนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด หวี ครับ ซึ่งถ้าได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนมากแล้วจะได้กล้วยมาตรฐาน สำคัญตอนที่อายุ หนึ่งถึงสาม เดือนนะครับ สมาชิกที่ติดตามอยู่ก็ อย่าให้แคละแกนนะครับ ให้เร่งใส่ปุ๋ยนะครับ โดย ทางเราแนะนำให้ใช้สูตรที่มี ตัวเลขหน้าเยอะๆนะครับ นั่นคือไนโตรเจนนะครับ ห้ามให้แคะแกลนหรือว่าห้ามชะงักโดยเด็ดขาดนะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนถึงสี่เดือนเนี่ยครับเร่งโครงสร้างของลำต้นและใบนะครับ ให้มีจำ จำนวนใบเยอะๆนะครับ อย่าตัดแต่งมากนะครับ ต้นจะสูง ให้มี ต้นนะครับที่อวบใหญ่ เพื่อที่จะ เวลาแทงปลีนะครับ ปลีจะใหญ่แล้วก็สมบูรณ์นะครับจำนวน หวี ต่อเครือนะครับ ก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนการชำแหละหวีกล้วยนะครับ เพื่อที่จะ ทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ เพื่อนำส่ง ตลาดอีกต่อไปทอดหนึ่งนะครับ